หลังจากที่ผมลงทุนกับสวนไป ในราคา 28 ล้าน ใช่บอกว่าหรือว่า 80 กว่าล้านวะให้ตายเถอะ <laughs> จนเหลือ 7 บาท จนหมดตูด จนไม่มีตังค์กินข้าวเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่คุณนั้นมีผลไม้ในฟาร์มที่คุณจะได้กินตลอดเวลา <laughs> ยาฆ่าแมลงมันเยอะไปหน่อย และหลังจากนั้นคุณก็ได้เดินเล่นกับสวนเพื่อนบ้าน จึงได้เจอกับแมลงปอยักษ์ตัวสีทอง เฮ้ย อะไรวะน่าเฮ้ย และก็กดเข้าไปอ่านความสามารถของมัน ในทุกๆ 4 นาที 43 วินาที มันจะทำให้ผลอะไรอยู่ในสวน กลายเป็นสีทองเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเชี่ย <laughs> ผลไม้ทองคำแต่เดี๋ยวนะ แมงปอสวนเพื่อนบ้านนะ เฮ้ย เราสามารถที่ จะยืมเขาได้ไหม <laughs> คนเดิมไปแล้ว รอบที่แล้วจิกผลไม้เขายังไม่พอเรายัง มาขอยืมแมงปอเขาอีกอย่างนั้นแหละใช่แล้วครับนี่เลยคือรายการไม่ซื้อไม่เติมและไม่ขอแต่ยืมได้ นะ เราไม่ได้ขอฟรีแต่เราขอยืม <laughs> พี่ชายสุดสวยสุดหล่อสุดสวยและสุดหล่อผมไม่รู้ว่านายสวยหรือหล่อหล่อแล้วกันนะฮะดูจากการแต่งตัวแล้ว หล่อมากครับผมก็เลยพิมพ์ไปว่า ขอยืมแมงปอสักวันได้ไหม <laughs> ไอ้เหี้ยขอยืมแมงปอกันโคตรง่ายขอกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ มีอะไรพี่จีน <laughs> ขอยืมแมงปอน้อง แมงปอน้องที่บินอยู่ในสวนน่ะ พี่ขอยืมมาสักวันได้ไหม ได้หรือเปล่า อีกแล้วนะ ใส่ไหมเดียวไม่พอ มาเอาแมงปอตัวอีกเอ้า ได้เฉย เฮ้ย ทำไมน้องใจดีจังอะ แบบนี้พี่หวั่นไหวแล้วเนี่ย เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งโดดตึกไต น้องอย่าทำอย่างนี้ให้เด็กมาดูสิน้องอ้าว น้องไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวพี่โดดไปเป็นเพื่อน <laughs> บอกจะทำให้เด็กมาดู <laughs> ไอ้เหี้ยโดดไปเป็นเพื่อนเลย เฮ้ยเอาให้จริงดิ จริงอะน้องพี่ตื่นเต้นเนี่ยรู้สึกมือไม้มันสั่นยังไงไม่รู้ ไหนดูสิเฮ้ย เฮ้ยแมงปอทอง เฮ้ยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขายืมกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอแมงปอทองมันแพงไหมน้อง ที่รู้ 1% เลยไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้โห เดี๋ยวผมคืนอีก10 ปีข้างหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษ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 เปล่าเปล่าเปล่า ยืมแล้วไม่คืนไม่ได้ดิยืมแล้วต้องคืนใช่ไหม เข้าใจหรือเปล่าน้องๆน้องๆไปยืมของใครแล้วต้องคืนเข้าใจหรือเปล่าน้องๆ <laughs> ไหนลองปล่อยสิเชี่ย ในที่สุดฟาร์มผมก็มีแมงปอแต่แมงปอที่ยืมมาไม่เป็นไรนะครับ ขนาดลุงข้างบ้านเรายังยืมนาฬิกามาใส่ได้เลยนับภาษาอะไรกับการยืมแมงปอมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด จริงไหมน้อง ใช่ <laughs> นาฬิการ้อยเรือนยังยืมมาแล้ว ทุย
2,000 years later.
บิวปกรณ์อัปเดตสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่แล้วนะครับเป็นเจ้าของและจับจองกันได้แล้ววันนี้ในการที่จะ เฮ้ย แมงปออีกแล้วเหรอ น้อง <laughs> เฮ้ยยืมเพิ่มได้ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย ยืมเพิ่มไหมพี่ถามจริงจริงปะเนี่ย เฮ้ย ยืมจริงอะ อะไรวะเนี่ย ฮะเอาถ้าเพิ่มกระโดดโดดดีครับโอ้โหรออะไร <laughs> จริงป่ะ มีกี่ตัว เฮ้ยเยอะไปปะเนี่ย2 ตัวเลยเหรอโอ้โห โอ้โห อึ้งนะฮะตอนนี้ผมอึ้งอยู่ นะผมกำลังตัน เชี่ยตอนนี้แมงปอในสวนผมจะมี2 ตัว เฮ้ย เฮ้ยได้ไหม เฮ้ยอีกเอ้า เฮ้ย มีอีกเหรอ <laughs> แมงปอในสวน3 ตัว เฮ้ย จริงปะเนี่ย เอาละครับมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดนะฮะขนาดข้างบ้านเรายังยืมนาฬิกาได้เป็น10 เรือนนะครับผมเรื่องแมงปอ3 ตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามาก <laughs> ยืมแมงปอเพื่อนบ้านมา3 ตัวพระเจ้า พระเจ้า เฮ้ยแบบนี้สวนผมจะไม่ทองไปเลยเหรอครับพี่จังหวะนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับและผมจะเอาแมงปอทั้ง3 ตัวนี้ไปปล่อยที่ฟาร์มของผมแบบอลังการแล้วแบบนี้เนี่ย ไม่ทองทั้งสวนเลยนะครับ จี้ผมจะรวยขนาดไหนเนี่ย <laughs> เก็บไปก่อนหน้าน้องหอย น้องหอยไปพักผ่อนก่อน มา แมงปอครับ วางเลยฮะ เจี๊ยด เฮ้ยผิดตัวผิดตัว <laughs> ผิดตัว โอ้ย ใจเย็นนะครับน้องๆ และนี่คือทั้งสวนเรามีแต่แมงปอทั้งหมด3 ตัว โอ้โห เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของผมที่ผมนั้นมีแมงปอมาบินกัน3 ตัวใช่แล้วแต่ว่ามันก็สุดที่3 ตัวนะเฮ้ย <laughs> แบบนี้เราก็ทิ้งเวลา AFK ไปแบบยาวๆ จนกว่าทั้งสวนเราจะเป็นสีทอง และเราก็จะรวยเละ ชีส โอ้โห ในการลงทุนที่ 84 ล้านนี่ไม่ธรรมดา และ ในการปล้นข้างบ้านเราก็ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน หรือการจะยืมแมงปอของเพื่อนบ้านมา มันไม่เป็นอะไรที่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะฮะ คุณก็ลองไปหยิบยืมเพื่อนดู แต่คุณก็ต้องคืนเขาด้วยนะ <laughs> และใครจะกล้าให้ยืมวะเนี่ย ให้ตายเถอะ และจังหวะนี้ผมจะยืน AFK ไปแบบ ยาวๆ ผมไม่รู้ว่าไอ้แมงปอนี้มันจะหิวขนาดไหน แต่ที่รู้ มันแดกพริกของผมไปแล้ว1เม็ด เฮ้ยรู้ว่าพริกของผมโดนขโมยวะ ใช่แหละครับ ข้างหน้าบ้านผมจะมีพริกยักษ์อยู่เม็ดหนึ่ง แต่ตอนนี้มันได้หายไปแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหน ไม่รู้ว่ามันโดนแมงปอแมปไปหรือเปล่า ก็อันตรายเหมือนกัน และสาระสำคัญเลยก็คืออย่าให้สัตว์เลี้ยงของคุณนั่นหิว ไม่อย่างนั้นผลไม้ในสวนของคุณนั้นจะหายไป หรือว่า ก็โดนจิกไปวะเฮ้ยดูไม่ออกแล้ว จับเลยไม่ได้ตอนนี้ <laughs> และตอนนี้คุณก็แค่รอเวลาที่ผลไม้ของคุณนั้น จะทองทั้งสวน Very good แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ ไม่ว่าเพื่อนบ้านของคุณนั้นจะมาไกลจากไหนอินโดนีเซียมาเลเซียหรือสิงคโปร์เพื่อนบ้านของคุณนั้นก็จะอึ้งตลอดเวลา ว่า เฮ้ย ตกใจอะดิบอกแล้วว่ายืมเพื่อนมาเนี่ยมันตึงเขาก็เลยถามว่ามันเอามาจากไหนเนี่ยผมก็เลยบอกว่ายืม เพื่อนบ้านมานะครับท่านผู้ชม เนี่ยกูยืมมาจริงๆนะเนี่ยไม่ได้โกหก <laughs> มันเป็นของแลกเปลี่ยนในการยืมอยู่นั่นคือผมจะต้องมอบผลไม้ที่มันติด orb moon ให้กับเขานั่นแหละนะครับผมก็คือเขาปล้นผลไม้ quest <laughs> ผลไม้ที่มันติด buff moon นะฮะหรือ buff ตอนกลางคืนนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม very good ปะล่ะในการที่จะเช่าแมงปอเข้ามา1วัน จริงๆเราไม่ได้นะฮะขอเป็นตึงไม่ตึงไม่ขอมันก็ไม่ได้ขอจริงๆอันนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับระหว่างของสองสิ่งสองอย่างนี้มันเป็นรอยที่เท่าเทียมมากๆแล้วคือเราเช่าแมลงปองเขา1วันทั้งหมด3ตัวแลกกับ นะฮะผลไม้ทั้งสวนที่มันติด buff moon นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติด buff moon เยอะแค่ไหนกันเชียวและตอนนี้ต้องรอเวลาไปก่อนโอเคนะ very good AFK ไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆ แล้วผลไม้ใหม่มาด้วย ผมว่ามันเป็นผลช็อกโกแลตแน่เลยจริงไหม ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ ยังไม่เห็นมันออกมาขายเลยตอนเนี้ย น่านแท้ และช่วงเวลา8ล้านชั่วโมงผ่านไปสวนของผมนั้น ก็เริ่มระยิบระยับเป็นประกายทั้งสวนแล้วครับตอนนี้จี๊ด ท้องหมดสวนเลยล่ะครับลูกพี่โอ้โห ตอนนี้การยืนของผมเริ่มจะเยี่ยวเหนียวแล้วเพราะว่ายาฆ่าแมลงมันเยอะเกินไปไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้แมงปอเยี่ยวใส่อย่างเดียวตอนนี้มันเลยทองทั้งสวนนะครับน้อง อย่ามาตรวจสอบเลยไม่มีแน่นอนยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ครับรอบนี้ มีแต่กลิ่นเยี่ยวแมงปอนะฮะ มันเคลือบสีครับน้อง เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะเริ่มเด็ดสักลูกหนึ่งและก็เอาไปส่องราคากันแล้วกันนะครับผมเช่นไอ้องุ่นทองนี้นะครับผมทำไมมันออร่าเป่งขนาดนี้เนี่ยอ๋อมันระยิบระยับ มันแสบตาเข้าไปในลูกตานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะครับลูกเดียวนะ ถ้าเราเก็บทั้งสวนเนี่ย <laughs> แล้วก็อันนี้ด้วยนะฮะอันนี้มันคือ นะลูกไข่แพน เอกแพนนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่ามันจะราคาเท่าไหร่ใน2ลูกนี้เราแค่เอา2ลูกมาเช็คราคานะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยกี่บาทเนี่ยเฮ้ยเฮียดูไม่ทันเฮีย อะไรวะน่ะ200 ล้านเหรอเฮ้ย ไอ้เจ้ามันแพงชิโอ้โห เฮ้ยมันแพงจังอะ เฮ้ย200 ล้านเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลูกเดียวนะเฮ้ยนี่แค่เก็บมาลูกเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเก็บทั้งสวนเนี่ย จะไม่รวยเละเลยฮะ โอ้โห โอ้ตอนนี้ผมรู้สึกขนลุกมาก ผมขนลุกไม่ไหวละ โอ้โหแต่ดูไม่ทันน่ะ เดี๋ยวขอแคปลงกลุ่มก่อน แชทลงกลุ่มนี่ถึงกับกรี๊ดกันเลยทีเดียวครับ200 กว่าล้านลูกหนึ่ง เชดบอกเขาดีว่ารวยกันเละทีเดียวครับผมใครที่อยากเหงาเป็นตัวอะไรไม่อยากมาเหงาๆนะฮะก็สามารถสมัครสมาชิกช่องเนี่ยเพื่อการเข้ากลุ่มสมาชิกและมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมไอ้เหี้ยขายของอีกแล้ว <laughs> และรอบนี้มาดูองุ่นกันบ้างนะครับผมว่าน้องจะราคาเท่าไหร่ มาดูกัน เฮ้ยเอา22 ล้านเหรอ เฮ้ย ไม่ก็มันก็แพงอยู่แต่อันนี้แพงกว่าอันนี้อึ้งจริง200 กว่าล้าน200 กว่าล้านครับ โอ้โห แพงสัสๆแล้วก็มีผู้สาวใจดีจะมา donate ให้ผมนะครับโอ้โหย โอ้โหยผมก็เลยตื่นเต้นมากๆเขาให้ทำการเลือกว่า จะเอาไข่หรือว่าจะเอาเมล็ดนะฮะ จากความรู้สึกส่วนตูดของผมเนี่ยผมคิดว่า ไข่นะครับมันสามารถที่จะเทรดสัตว์ได้นะครับแต่เมล็ดเนี่ย มันเทรดไม่ได้เว้ย มันก็เท่ากับว่า แม่งเคิร์ดแหละผมก็เลยเอาเมล็ดครับพี่ เขา donate จริงๆนะเฮ้ยดู Robux พี่แกดิก็เยอะเกินนะจริง แต่เรื่องสุ่มค่อยว่ากันเราต้องทำการล้างสวนแบบรวดเร็วและจังหวะนี้ผมจะเก็บทุกต้นทุกผล ที่มันอยู่หน้าของผมให้หมด ไอเชี่ยมีแต่สีทองโอ้ my god แสบตาเหลือเกินโอ้ เก็บทีไรได้กลิ่นของเยื่อแมลงแบบคะครุงมากๆโอ้โหยมันแสบตามากๆไอ้ข้าวโพดมันสูงจังเลย จะเก็บยังไงถึงวะเนี่ยแล้วผมก็ทำการกระโดดครับจำบัดจำบึดจำบึด โอ้ my god โอ้และผมก็ทำการไล่เก็บไปเรื่อยๆแบบไม่ลดละเก็บแล้วเก็บอีกโอ้ข้างบนน่ะแม่งไม่ถึงจริงเฮ้ย โอ้โห และผมก็ไล่เซาะข้างๆไปเรื่อยๆครับ โอ้ยโอ้ยขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย เพราะว่าลูกปลูกต้นไผ่ขึ้นไหมเนี่ย ในความพยายามของผมที่จะเก็บนั้นผมก็ไม่ลดละแน่นอนเพื่อสวนเกษตรแสนล้านของผมนั้นมันต้องสุดๆโอ้โห มันซีดเพราะว่ามันทองแต่ข้างบนกูจะเก็บยังไงเนี่ยโอ้โหแม่งยอดเลย <laughs> ตายเถอะ <laughs> เว้นไว้ก่อนแล้วกันอันนั้นไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เก็บไม่ถึงจริงว่ะเฮ้ย บนยอดนั้นปล่อยมันไปแต่ตรงนี้ยังเก็บได้อยู่ซับเพิ่มพับ ไม่ไหวแล้ว ให้ตายก็เลยเก็บเห็ดต่อแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็เลยลูดเห็ดไปเลยป้าบเขาให้ป้าบเคยดูเน็ตไรอุ้ยใจเย็นน้อง <laughs> ใจเย็นน้องๆดูครับดูครับไล่เก็บลูดไปฮะอุ้ยอันนี้มันติดมูลดีกว่าตามสัญญานะฮะกับผลไม้ที่ติดมูลนั้นเราจะต้องให้เจ้าของแมงปอไปนะครับเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะฮะและเรียนรู้ <laughs> ตอนนี้เราต้องเก็บให้กระเป๋ามันเต็มซะก่อน ปาดปาดลูดไปเลยปาดปาดเกลี้ยงเกลี้ยง เฮ้ย เฮ้ยรวยแน่งานนี้นี่ลูดไปเลยปาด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 เราจะขายรวดเดียวได้กี่ล้านเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ทองล้วนๆทองแบบทองทองเฮ้ย กดอะไรไปแล้วเนี่ยอย่าบอกนะสุ่มไข่แล้ว ผมไม่อยากจะเห็นเลยว่าผมได้อะไรแต่ผมไม่อยากจะคิดฝันผมก็เลยมาเก็บนี่ต่อปัดแล้วป้าบเอา เต็มแล้ว ต่อผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาข้างนอกและก็ต้องให้ของของเขาที่เขากำลังตามหาอยู่ นั่นคืออะไรวะเนี่ยเก็บเกือบครึ่งสวนแม่งออกมาแค่เนี้ยก็ใจแล้วทำไมมันยากยาก ผมจะทำการกักผลแพงๆไว้ก่อนแล้วกันนะ กักเดียว เฮ้ยเขาไม่รู้หรอกนะครับว่าเรากักไงขอเช็คราคาก่อนถ้ามันแพงเราก็จะกักเข้าใจปะ <laughs> กักเอาไปขายเชื่อมาก เฮ้ย ทำตามสัญญาหน่อยดิโอ้โห2 ล้านว่ะมันก็แบบมันก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ มันก็ แพงนะแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ต้อง ข้อเวลาอีกไม่นาน และแผ่นดินจะงดงามจะเป็นของเธอ เราจะทำตามสัญญา เราต้องทำตามสัญญานะครับขอเวลาอีก10 ปี นะเอาไปเลย นี่เฮ้ยเทรด ป๊าบ เฮ้ยน้องน้อง น้องอย่าเพิ่งโดนปาดเราขอส่งก่อนน้องใจเย็น <laughs> ก็ส่งของก่อนนะฮะเฮ้ยอย่าโดดดิ เนี่ยโดนแทรกไม่ได้นะครับเราต้อง ทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับอีกครึ่งสวนนี้รอแป๊บ นี่จะครบ quest ปะเนี่ย ผมว่าครบแน่เลย หรือเปล่าแต่ว่ามันทองทองเลยนะทอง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 เบิ่มๆเลยโอ้ยนี่ผมไปให้คน donate ผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> ผมรู้สึกว่า เขาก็ให้ผมเหมือนกันนะครับเอาไป นี่อันนี้เนี่ย ทองทองเลยครับนี่ เอาเลยมันออร่าดีนะ อีกอันฮะ อู้อันนี้ก็ม่วงม่วงเป่งเป่ง เบิ่มๆเลยใส่ยาเยอะเอาละครับท่านผู้ชมมันถึงเวลาที่เราจะเกี่ยวเพิ่มนิดหน่อยและเราก็จะไปลุ้นกันนะครับแต่บนยอดนี่เก็บไม่ถึงว่ะ เฮ้ย โอ้ มันสูงแท้ และส่วนเกษตรพันล้านของเรานั้น จะได้ถึงพันล้านไหมไปดู เชียร์ยกสวนเลยทีเดียวลูดเลยแล้วกันป้าบป้าบป้าบป้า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 บลูดลูดหมดลูดหมด <laughs> เฮ้ยเต็มแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมรู้สึกถึงความน้ำลายไหลแต่ว่าผมต้องส่งของกันตอนนี้ ให้ใช่ไหมเนี่ย มีไหม ไม่มี <laughs> เสียใจด้วยนะน้องล็อตนี้พี่ได้ขายแล้วแหละเอาละครับท่านผู้ชมครับ มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลารวยแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะรวย รวยแต่เขือไม่ใช่รวยจริงๆคือแบบ เวลาแห่งความรวยอ่ะเข้าใจไหมน้อง เอาละครับท่านผู้ชมครับมันถึงเวลาที่เราจะได้ลุ้นสุดสวิงลิงโก้ ยกสวน มันไม่ยกหลักครึ่งสวนโอ้โห โอ้ตากูไม่ฝาดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เจ็ดห้า 6,000 ล้าน 6,000 ล้านเลยพี่ เฮ้ย 6,000 ล้าน ผมก็เลยทำการไล่รูดเปรตไปอีกครึ่งสวนเชี่ย สวนเกษตรพันล้านของแท้ของแท้นะครับท่านผู้ชมรวยจริงรวยแบบรวยรวยรวย รวยจริงๆนี่มะม่วงของแพงครับใส่ไปเลยกันมะม่วงยงม่วงยักษ์สอยหมดตอนนี้ <laughs> แต่ก็น่าแพงกว่าก็เหอะ ตอนนี้สอยกัน ปาดลูดไม่เหลือเลยทีเดียวและฝั่งนี้แหละครับโอ้ยต้นไผ่ฮะรูดเลยนะครับผมปืดเข้าให้ปืดปืดเข้าด้านในเลยปั๊บโอ้ เกลี้ยงกันเลยทีเดียวตอนนี้รู้สึกโล่งๆไงไม่รู้ <laughs> โล่งๆโล่งๆเลยทีเดียวโอ้ อ้าวเป๋าเต็ม รวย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 วันนี้รวยเราจะได้อีกเท่าไหร่ครับไปดูฮะ อ้าวเฮ้ยโห900 ล้าน พระเจ้า โอ้โห ตอนนี้เรามี 7,000 ล้านแล้วครับทุกคนเราก็ปาดไปอีกครึ่งสวนแล้วกัน ทำไมปาดแล้วปาดอีกมันจะครึ่งสวนเหมือนเดิมเฮ้ยเอาจริงๆนะข้างบนนี่เก็บยากยากปาดตรงนี้ก่อนเลยครับปั๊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 บเฮ้ยทองทองทั้งนั้นเลย <laughs> ทองทั้งสวน โอเค เอาเรื่องจริงๆแมลงปอ3ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อมันอยู่ในสวนคุณแล้วเนี่ย คุณจะรวย รวยแบบ รวยรวยเก็บเลยปั๊บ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 มีแต่ต้นยากๆไม่ตายเนี่ยปีละบากเนี่ย รูดครับรูด และจังหวะนี้ขอเปิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไอ้สัส ขอแมงปอบ้างไม่ได้หรือไงเนี่ย บูมอีกเท่าไหร่มาดูครับ ตึงโอ้700 ล้าน700 ล้านตอนนี้เรามี 8,000 ล้านแล้วครับทุกคนครับเชี่ยจะเป็นวัยรุ่นหมื่นล้านแล้วนะทุกคน พ่อแมงปอนะครับผม <laughs> เป็นวัยรุ่นหมื่นล้านแล้วมีบางลูกที่เราเก็บไม่ถึงครับไม่ถึงก็ไม่เก็บนะฮะว่าขี้เกียจมากๆเรามาร้อยบนนี้กันดีกว่าครับ นี่เลยป้าป้าลูกมะม่วงครับลอยเลยเตรับตรับเตรับตรับทุเรียนโอ้โหมันก็พลาดบ้างบางลูกนะฮะต้องขออภัยด้วย ฝีมือการเก็บเกี่ยวนี้ไม่ถึงขั้นจริงๆนะครับ เกลี้ยงหนองสวนเลยทีเดียว <laughs> เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเกลี้ยง เฮ้ย มีข้างล่างนี้หน่อยนะการ์ดลูดไป ป๊าบจะถึงหมื่นล้านหรือเปล่าครับมาดูแต่พันล้านก็กรี๊ดแล้วนะจริง โอ้โห พันล้านอ่ะทุกคนนะฮะ เชื่อเอาละครับถ้าพัฒนาสวนยังไงด้วยเงินพันล้านวะถามจริง จะใช้ยังไงหมดวะเนี่ย เก็บชาตินี้รวยชาติหน้ากันเลยทีเดียว โอ้โหลงทุน80ล้านนะฮะได้มาพันล้าน จะเกินไปหรือเปล่า รวยรวย รวยแบบรวยรวยอ่ะทุกคน ใส่เลย ตืบอ้าวได้มาอีก40ล้าน โอ้โหหมดแล้วครับตอนนี้ สรุปแล้วได้มาทั้งหมด 8,479 ล้านครับทุกคน รวยจะจัดนะฮะ แต่เราก็ต้องมาไล่หาผลสุดท้าย ว่ามันจะออกชาติไหนประเด็น โอ้โหมันได้จะยากแหละ และจังหวะนี้มันก็ถึงเวลา บิดแมงปอแล้วบอกบัก ถุย <laughs> เฮ้ยไม่บิดไม่บิดบักจริงบักแบบ บักเลยไม่รู้จริงๆผมก็เลยกลับมาไล่จับมาแรงปลอนะครับผมที่หลายคนนั้นบอกว่าพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ยนี่ผมก็ไล่เก็บเลยฮะยกส่วนนะครับแล้วก็มาคืนเจ้าของนะครับทุกคน ยืมแล้วก็ต้องคืนกันนะน้องๆนะครับเขาจะได้ให้เรายืมอีกถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ยืมเอานะฮะทุกคน <laughs> คือเจ้าของเรียบร้อยนะครับสำหรับแมงปอทอด เวลิกูดกันเลยทีเดียวแถมกระตุยให้อีกหนึ่งตัวขอบคุณครับจุบหมวบ และแล้ว EP นี้ก็ยังไม่จบลงเนื่องจากมีการสุ่มเกลืออีก10รอบ กับผลปีศาจอันใหม่ผลปีศาจท่อง สักทีดิ Legendary โอ้โห ผลต้อง 2% นะเว้ยมันจะออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ Oh my god นะฮะระดับแรมาแล้ว <laughs> แล้วก็มีแต่คำให้กำลังใจนะฮะเกลือ <laughs> คำให้กำลังใจ เกลือเกลือครับเกลือเกลือ เกลือแกงครับ โอ้โห legendary เกลือแกงฮัลโหล8,000 ล้านไปทำอะไรเดีย นี่มัน เก็บชาตินี้รวยชาติหน้าแล้วเนี่ย โอ้โหผมไม่รู้ทำอะไรแล้ว มันรวยเกินน้องผมพี่รู้สึกว่าพี่รวยเกินอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเนี่ย รวยเกินแต่ ต้นดีๆไม่ออกเลย สักหน่อยโอ้ย เฮ้ย mythic ก็ได้ mythic ก็ได้จริง โอ้ยออกแต่อะไรเนี่ย เฮ้ยหมดตูดได้เลยนะ ไม่เกลือว่ะ น้องๆ โอ้ยเกลือแกงแกงเกิน โอ้โหย บอกคำเดียวนะครับว่า เกลือสัสๆนะฮะ โอ้ย โคตรเกลือบินไปก่อนรับฟาร์มมาแบบอนิเมะแวนการ์ดด้วยนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงทักมาได้ถ้าผมยังไม่หลับนะฮะ <laughs> มีทั้ง quest ซองยูโวและ quest ต่างๆใหม่สด